Zoom Cloud Meeting เวอร์ชันคอมพิวเตอร์ตอนที่ ห้า สอนตั้งค่าอีเมล Contact Matching Zoom ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มินว่า ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่ออีเมลเรากันนะครับ กับโปรแกรม Zoom นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist สอน How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series นะครับ จัดเต็มนะ Line Official Account Series นะฮะ เกือบ เก้าสิบ ตอนนะครับ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ไม่รอช้านะครับ เปิดโปรแกรม Zoom ได้เลยนะครับ จากนั้นเรา Copy อีเมลก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็ว จากนั้นกดตรงนี้ครับ Contact นะครับ เมนูที่ สี่ นะครับ จาก Home นั่นเองทางขวา กดเข้ามานะครับ กดบวกได้เลย แล้วก็ Add a Contact นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีปุ่มนะครับ ให้เราใส่อีเมลนั่นเองนะครับ แล้วเราก็กด Add Contact ไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะฮะ เข้าไปเช็คที่อีเมลของเรานะครับ ก็จะมีอีเมลตอบกลับมาจาก Zoom นั่นเอง ให้เรากดตรงนี้นะครับ ลิงก์ไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบก็จะทำการ Register นะ กับโปรแกรม Zoom นั่นเองนะครับ Cannot add your แสดงว่าในอีเมลผมนะครับ ไม่มีเพื่อนเลย <laughs> นะจ๊ะ โอเค ก็ไปลองดูกันนะครับ ถ้า แอดในมือถือก็มีคลิปอยู่นะครับ ไปดูนะจ๊ะ ใน playlist นะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ